สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Nissan March นะครับผม Nissan March รุ่น 1.2e ปี 2014 ครับผม เกียร์ธรรมดาครับผม อันนี้ผมขับมาจากกรุงเทพนะครับผม แล้วก็มาที่เชียงใหม่กำลังจะไปที่ดอยอ่างขางครับเนี่ยดูวิวนะครับ ถือว่าเป็นการทดสอบรถไปในตัวนะครับผม เดี๋ยวให้ดูสภาพภายนอกก่อนครับ นี่ก็ถ่ายแบบสดๆเลยครับ ไม่ได้ล้างไม่ได้เฟกอะไรเลยครับ ก็อาจจะมีเลอะฝุ่นเลอะอะไรบ้างนะครับผม เจ้า Nissan March เนี่ยถือว่าเป็นรถ อีโคคาร์ที่คุ้มเกินตัวนะครับผม มันมีขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับรถใน segment เดียวกันนะ segment อีโคคาร์แล้วก็มีราคาไม่แพง อะไหล่ถูกหาง่าย ประหยัดน้ำมันด้วย ขับทนครับผมใช้งานไม่จุกจิก ไปไหนก็มีศูนย์บริการทั่วประเทศไทยครับผม ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 1.2 มี ABS มาให้ด้วยระบบเบรก ABS นะครับ เนี่ยครับ กันล้อล็อกอะไรพวกนี้ สามารถใช้ได้ทั้งแก๊สโซฮอล์95 แล้วก็ E20 คันนี้ห้องโดยสารเนี่ยถ้ามองจากด้านนอกเนี่ย มันจะดูเหมือนเล็กนะ เนี่ยครับ ถ้ามองจากด้านนอกมันจะดูเหมือนเล็ก แต่ว่าถ้าเราเข้าไปข้างในอ่ะนะ เข้าไปข้างในมันกว้างนะครับเนี่ย ดูดิ มันสามารถนั่งได้แบบสูงสุด ไม่สิ นั่งได้แบบสบายๆอ่ะ 5 คน เนี่ยนั่งได้ถึง 5 คนเลยนะ รวมคนขับด้วย 1 คน 2 คน ข้างหลังอีก 3 นั่งได้อ่ะ 3 คน ตรงกลางคนหนึ่งนะครับ นี่ยังไม่รวมช่องเก็บสัมภาระท้ายนะครับเนี่ย เดี๋ยวเปิดให้ดู เนี่ย ช่องเก็บสัมภาระท้ายเนี่ยมีขนาดกว้างนะ ผมสามารถเข้าไปนอนได้ทั้งตัวเลยนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าที่บังสัมภาระเวลาเราปิดกระจก มันจะบังไม่ให้เห็นข้างล่างว่าเราเก็บอะไรไว้อย่างเงี้ยจะได้ไม่เป็นแบบล่อตาโจรเงี้ยครับ ตอนหลังเนี่ยนั่งได้สบายมากเลย ผมนั่งอยู่เบาะหลัง พื้นที่บนหัวเนี่ยเห็นไหมมันมีพื้นที่บนหัวเยอะเลยนะเนี่ยมีพื้นที่ว่างบนหัว ช่องเก็บของสัมภาระเนี่ยมีขนาดกว้างขวาง ถ้าสมมุติว่าคุณลูกค้าเนี่ย คนไหนแบบว่าไปซื้อของเข้าบ้านอย่างเงี้ยครับผม แล้วแบบว่าช่องเก็บสัมภาระมันยังเล็กเกินไป เราสามารถถอดไอ้ตัวนี้ออก แล้วก็พับเบาะอันนี้ลงไปเลยครับเนี่ย นี่ ดึงตรงนี้ขึ้นแล้วก็ผลักลงไป ดูครับ กว้างมากเลยครับ สามารถใส่ของได้เยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเนี่ยมันสามารถใส่ตู้เข้าไปได้ทั้งตู้เลยนะ ตู้แบบ ตู้เสื้อผ้านึงอ่ะแบบไม่ใหญ่มากอ่ะ เนี่ย ผมสามารถเข้าไปนอนเหยียดขาได้เลยนะครับ นะเป็นรถ เล็กที่แบบว่ากระทัดรัด มีออปชั่นใช้งานแบบว่า คุ้มค่าเลยครับ เนี่ยดูดิ เก๊ะนี่สามารถเปิดได้ทั้งข้างบนและข้างล่างเลยครับเนี่ย ข้างบนข้างล่าง USB AUX เนี่ยครับ เสียบ AUX ฟังเพลงได้เลย วิทยุ CD ครับผม ต้องใส่พวกแก้วน้ำ ใส่เหรียญกระจกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา ปรับกระจกข้างไฟฟ้าครับผม มีที่จุดบุหรี่ ถึงแม้ว่าคันนี้มันจะเป็น Eco Car แต่ว่าระบบความปลอดภัยที่ให้มาก็ไม่แพ้รุ่นอื่นนะครับผม มีแอร์แบ็กมาให้ถึง 2 จุดเลยนะครับนี่แรกอยู่ตรงคนขับ ลูกที่ 2 จะอยู่ตรงฝั่งผู้โดยสารนะครับผมนั่งข้างๆคนขับนี่ครับ กุญแจรีโมทครับผม central lock นะครับผม เบรกแบบ ABS ครับผม รุ่นนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ แต่ว่าข้อดีของเกียร์ธรรมดาเนี่ย เวลาคุณขับรถไปไหนเนี่ย อย่างเช่นผมที่ขับมาเชียงใหม่เนี่ย ขึ้นเขาลงเขาเนี่ยคุณสามารถสับเกียร์ เพื่อเปลี่ยนอัตราเร่งได้แบบได้ดั่งใจเลยครับผม มันจะทำให้การขับรถสะดวกขึ้น ขับง่ายด้วยนะ ปลอดภัยขึ้นด้วยครับ คลัตช์ของรุ่นนี้นะครับ มันจะไม่ใช่ คลัตช์แข็งๆเหมือนรถกระบะนะครับผม คลัตช์รุ่นนี้มันจะเป็นคลัตช์ที่นิ่มเหยียบง่ายสบายเท้าครับผู้หญิงที่ตัวเล็กๆแรงน้อยๆหรือว่าคนที่สูงอายุไม่ค่อยมีแรงเนี้ยก็สามารถขับได้ครับผมพวงมาลัยของรุ่นนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าครับผมซึ่งมีน้ำหนักเบาครับผมเลี้ยวง่ายใครๆก็ขับได้ครับ สุดท้ายนะครับใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้ไว้ใช้งานนะครับมันจะช่วยคุณประหยัดเงินได้จำนวนหนึ่งเลยนะครับผม เช่นพวกค่าใช้จ่ายที่จะต้องมีต่อปีนะครับ เช่นค่าภาษีค่าพรบเนี่ยพวกนี้ต่อปีก็จะอยู่ที่ประมาณพันนิดๆต่อปีเองครับ พวกค่าบำรุงรักษาเล็กๆน้อยๆครับ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำยาหล่อเย็น พวกนี้ครับ พวกกรองอากาศ กรองต่างๆ พวกนี้อะไหล่ของรุ่นนี้มันไม่แพงเลยนะ ต่อให้เป็นอะไหล่แท้ศูนย์ก็ราคาย่อมเยาครับ หาง่ายครับ ที่ไหนก็มีขาย ร้านอะไหล่ทั่วไปก็มีขายครับผม เป็นรถอีโคคาร์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อประหยัดพลังงาน และก็ขับใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วครับ จากที่ผมทดลองขับมาจากกรุงเทพนะครับผมเติมน้ำมัน E20 จากกรุงเทพเต็มถังเลยนะ จะอยู่ที่ประมาณ 1,000 นิดๆ 1,200 1,300 ประมาณนี้ครับผม เติมจากกรุงเทพขับมาถึงเชียงใหม่ ยังไม่หมดถังเลยครับ ถือว่าประหยัดมากๆเลยครับ รุ่นนี้สามารถประหยัดสุดๆได้เลยอยู่ที่ประมาณ 20 กิโลเมตรต่อลิตรครับผม ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพการจราจร แล้วก็ พฤติกรรมการขับขี่ด้วยนะครับ จากที่ผมทดลองขับมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางตรงยาวๆ หรือว่าทางโค้งนะคันนี้ balance มันดีนะ balance ดี ขับง่ายสบายขับทางไกลไม่เหนื่อยครับผมเป็นรถเล็กที่ขับสบายครับผมขนของได้เยอะ นั่งได้เยอะประหยัดน้ำมันด้วย เรื่องภาษีพรบ พวกนี้ผมต่อมาให้ครบเรียบร้อยหมดแล้วครับพวกแล้วก็พวกเอกสารอะไรพวกนี้มีครบถ้วนเลยครับพร้อมโอนเลยครับ ไม่ถึง 200,000 นะผมรถสภาพสวยๆขับดีๆอย่างเงี้ยต่อรองได้ไหมต่อรองได้ครับติดมาลองขับดูก่อนติดขัดตรงไหนอยากให้ เพิ่มเติมหรือแก้ไขอะไรตรงไหนเล็กๆน้อยๆเนี่ย ติดตรงจุดไหนบ้างก็ อยากให้เข้ามาคุยกันก่อนครับผม มาลองดูก่อนได้ครับสำหรับท่านใดนะครับผมที่ต้องการซื้อผ่อนหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะครับผม ทางผมเนี่ยก็สามารถจัดให้ได้นะครับ คันนี้มันสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มราคาเลยครับจากที่ผมได้ไปสอบถามมานะ มันสามารถจัดได้ถึงประมาณ 200,000 กว่าๆเลยครับ ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละประมาณ 4-5,000 บาทเท่านั้นเอง ราคาเนี่ยพอๆกับผ่อนมอเตอร์ไซค์เลยครับ จัดว่าเป็น หนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มมากๆครับผมสำหรับรถเก๋ง ที่ ขับในชีวิตประจำวันหรือว่าขับออกต่างจังหวัดก็ได้ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยครับ ท่านใดสนใจเนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับ เบอร์โทร 062 556 4499 ครับผม 062 556 4499 รถจะอยู่ที่คลอง2ลำลูกกาปทุมธานีครับผม แถวแถวฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ท่านใดสนใจจะมาลองขับ มา test รถดูก่อนได้ครับผม ยินดีให้ดูทุกวันเลยครับ มาได้ทุกวันครับผม ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ